ครับ สวัสดีครับ สวัสดีอีกมื้อหนึ่งครับผม ก็เป็นช่วงเช้า ก็เมื่อคืนนี้ฝนตกคัก ก็ลมแฮงพี่น้อง โอ้ ถุงกระจายนะครับ สังกะสีก็เปิดไปแผ่นหนึ่งครับ ก็มีพี่น้องเพิ่นสั่งมาหลายครับ บ่าวโชคก็เร่งอะไรครับ เร่งชำกิ่งไว้นะครับ บ่พอส่งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวโชคมาเบิ่งว่ามื้อนี้จะได้จักต้นนะครับ เอานะครับพี่น้องนี่ครับ โอเคครับ แบบนี้มาตรฐานแล้วครับ หนึ่งต้นได้แล้ว สองต้นครับ มื้อนี้ได้สองต้นพี่น้อง ครับ ต้นนี้ก็บ่น่าจะได้นะครับ ต้นนี้บ่น่าจะโอเคแล้วครับ ครับ ก็เอาถิ่มครับ ต้นใดที่บ่มีคุณภาพนะครับ ต้นนี้ก็แก่โพดนะครับ นี่ครับ แก่แบบนี้ก็รากบ่เดินนะครับ ก็คือใช้บ่ได้พี่น้อง นี่ครับ ก็เดี๋ยวต้องตัดมาบ่มใหม่ๆ ครับ บ่มไปเรื่อยๆ พี่น้อง ครับ ก็เฮ็ดบ่ทันแล้วพี่น้อง การชำไผ่หรืออย่างอื่นนะครับ การตอนคือกันพี่น้อง ต้องใช้เวลาครับ ต้องใช้เวลาหลายครับผม กว่าจะได้นะครับ ก็เป็นเดือนครับพี่น้อง นี่ก็ต้องชำไว้เป็นเดือนแล้วครับ ถึงจะได้ ก็เฮ็ดบ่ยากครับ แต่ว่าก็ต้องใช้ความอดทนในการรอนะครับ รอ ก็กว่าจะได้พี่น้องเอ้ย ครับ มื้อนี้ก็จะมาปลูกแตงกวาครับ ให้แล้วนะครับ ครับ บ่าวโชคต้องเฮ็ดแปลงก่อน เฮ็ดแปลงไว้เมื่อวานนี่ก็ค่ำครับ ฝนตก ฝนตกก่อนก็เลยเซาเฮ็ด ก็มาเริ่มมื้อนี้ใหม่ครับ โอเคพี่น้อง เอาไปวางไว้ครับ วางไว้นำหมู่ มื้อนี้ก็ต้องเฮ็ดไว้เพิ่มครับ ต้องตัดมาไว้เพิ่มเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่ก็ลมแฮง ลมแฮงลมเบิดพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้มีโรงเรือนเพาะชำนะครับ ลมมาก็ลมเบิด ก็เป็นต้นฝรั่งพี่น้องนะครับ งามๆนะครับ เริ่มออกแล้ว ลมมาฝนมา ก็มีความเดือดร้อนหน่อยนึงครับ ลมแฮง ก็อยากเฮ็ดกระท่อมให้มิดชิดอยู่พี่น้อง ก็เฮ็ดโรงเรือนก็ดีครับ กันลมกันหยังได้เนาะครับเนาะ โรงเรือนเพาะชำเอาสแลนมาขึงไว้กันลมก็ดีครับ ผมว่านะครับ จะบ่ได้เสียหาย โอเคครับ เดี๋ยวไปปลูกต่อกันพี่น้อง เฮ็ดแปลง ครับ เรียบร้อยพี่น้อง ฝนตกก็ขุดง่ายครับ แต่ว่าก็เหนียว ดินเหนียวครับ ครับ ก็จะตากดินไว้ก่อนพี่น้อง ตากดินไว้จัก 2 มื้อครับ ครับพี่น้อง บ่าวโชคต่อถุงครับ ต่อถุงให้ยาวๆ นี่ครับพี่น้อง ปลายมาฮอดพี้แล้วครับเนี่ย ปลายอ่อนๆเลยครับเนี่ย บ่าวโชคว่าน่าจะใช้ได้นะครับ โอ้โห แน่นเลยครับ ทางล่าง แสดงว่าหน่อใหญ่ โอ้ นี่ครับพี่น้อง คักบ่พี่น้องเอ้ย หน่อนี่ สุดยอดครับ สุดยอดเลย สุดยอดของความอ่อน ครับ บ่าวโชคจะตัดหม่องนี้แหละครับเนี่ย อ้าว นี่แหละครับพี่น้อง ครับ หน่อใหญ่ๆ อ่อนๆ พี่น้อง หน่อนี่ประมาณสักเกือบ 2 โลนะครับ ครับ ก็ได้หน่อไม้ไปกินครับผม หน่อนี่ก็จะบ่ ครับ หน่อนี่น่าจะมีคนเอานะครับ บ่าวโชคว่าจะไปฝาน ฝานสดๆ แล้วก็ขายเป็นถุงละ 20 บาทนะครับ นี่ครับ หน่อนี่น่าจะได้อยู่ประมาณ 60 บาทครับ หน่อเดียว คนถามหาหลายครับ ในหมู่บ้านครับนี่ ครับ นี่ครับ หลังจากที่ตัดแล้วก็เอาอันนี้แหละครับนี่ เศษอันเก่าๆ นี่แหละครับ ถมไปเลยครับ พอตัดแล้วเราก็ปกไว้ ปกไว้เลย ปกไว้ต่อครับ เป็นการดูแลไปในตัว ผมว่าใส่แกบละดีครับผม ครับผม ก็ในคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ส่วนแปลงนี้ผมจะตากไว้ 2 มื้อก่อนครับ ตากไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะมาปลูกใหม่ครับผม ครับ ในคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ก็ได้หน่อไม้ไปขายครับ หน่อนี้นี่คาดว่าน่าจะได้ 60 บาทนะครับ หั่นๆๆ แล้วก็ขายเป็นถุงนะครับพี่น้อง ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีจ้า
ครับ กลับมาลองปอกเบิ่งพี่น้อง ปอกเบิ่งว่าจะเป็นจั่งใดเนาะครับ ก็เบิ่งว่าทางล่างมันใส่ได้บ่เนาะครับเนาะ ตอนปอกเราต้องกำไว้พร้อมบ่
แม่น กำหม่องอ่อนๆ นี่ไว้
ครับ จ้ะ ต้องกำหม่องอ่อนๆ ไว้พี่น้อง แก่หรืออ่อนหม่องน่ะ
อ่อน
อ่อนอยู่ติ
อ่อน
โอ้ แสดงว่าแบบนี้ได้ผลเนาะ ผมว่าแกบใส่ดีกว่าหมู่ครับ แกบดิบเด้อพี่น้อง จากที่ผมทดลองนะครับ นะครับ ฝานออก ฝานออก อันนี้ครับ ก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าที่ผมตัดเฮ็ดปล่อยไว้ยาวๆ แบบนี้นะครับ ครับ เพิ่นบ่แก่นะครับ หน่อไม้ไม่แก่นะครับ แม่นบ่ล่ะ แม่นแท้บ่ เอามึงดู จิกมึงดูทางล่าง อ่อนบ่
ตัวนี้ต้องได้ตัดออกอยู่แล้วนี่
แม่นบ่ เอาตัดออกหน่อยนึง
แม่น
โอ้ ได้อยุ่นบ่ ได้หรือบ่ได้
ได้
โอเคครับ ถือว่าใช้ได้พี่น้อง
หืม เป็น
อ่อนบ่
อ่อน
อ่อนโยนบ่ครับพี่น้อง ฝานพี่น้อง ฝานขายใส่ถุงขายครับ มีหน่อเดียวก็เลยบ่มีหมู่ครับ แต่ตัดเรื่อยๆพี่น้อง แต่ตัดเรื่อยๆแต่บ่หลาย เป็นช่วงเริ่มฤดูกาล ได้พอสามถุงบ่ล่ะคุณเขียว ได้พอสามถุงบ่